ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนแต่ถูกจัดสรรมาโดยธรรมชาติ สิ่งที่คล้ายกัน สิ่งที่เหมือนกัน ย่อมเข้าคู่กัน ย่อมจับคู่กัน คนที่มีลักษณะทางความคิดความเชื่อคล้ายๆกัน ก็จะจับกลุ่มกัน ก็จะเข้าคู่กัน อาจเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนบ้าน เป็นกัลยาณมิตร เป็นคนรัก เป็นญาติพี่น้อง เป็นเจ้านาย เป็นลูกน้อง เป็นหุ้นส่วน เป็นผู้ร่วมธุรกิจ บนโลกนี้มีผู้คน เจ็ดสิบ กว่าล้านคน ซึ่งคนที่จะบังเอิญมาเจอกันนั้นไม่มี แต่ล้วนถูกธรรมชาติจัดสรรมาแล้วทั้งนั้น คนที่มีความคิดกว้างขวางเหมือนเหมือนกัน คนที่รักการพัฒนาตนเองชอบการเรียนรู้เหมือนเหมือนกัน ก็จะมาเจอกัน ก็จะมาพบกัน มาอยู่ในโลกของกันและกัน คนที่มีความคิดที่ขาดแคลน คนที่มีความคิดในเรื่องที่จำกัดตัวเองก็จะมาพบกัน ก็จะมาเจอกัน มารู้จักกัน ไม่ว่าในรูปแบบใดก็เป็นรูปแบบหนึ่ง ดังนั้นเราจึงควรกลับมาพิจารณาว่า ถ้าในโลกของเรานั้นเต็มไปด้วยผู้คนที่น่ารัก ผู้คนที่น่าคบหา เราเองก็เป็นเช่นนั้นด้วย และถ้าในโลกของเราผู้คนรอบข้างตัวเราเป็นคนที่ไม่น่ารัก สำคัญก็คือเราเองก็มีส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคำพูด ความคิด ความเชื่อ ลักษณะนิสัยหรือพฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายๆอย่างที่เหมือนกับพวกเขา จึงทำให้ถูกจัดสรรเข้ามาพบกัน เข้ามาเจอกัน เข้ามาร่วมงานกัน เข้ามาใช้ชีวิตด้วยกัน โลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญ มีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าคู่กัน เป็นเรื่องที่ธรรมชาติจัดสรรมาแล้วทั้งสิ้น